คำว่าความดีเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนสัมผัสได้นะครับเมื่อพูดถึงคำว่าความดี ทุกคนอยากทำความดีนะครับถ้าพูดถึงจะทำดีเนี่ยรู้สึกว่าทำยากนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อทำความดีแล้วเรามีความสุขผมถือว่าการทำความดีเราได้รับผลตอบแทนทันทีเมื่อทำแล้วเรามีความสุขนะครับ ไม่ต้องไปเรียกร้องไปถามหาผลประโยชน์ตอบแทนจากความดีเพราะว่าเมื่อได้ทำแล้วเรามีความสุขทันทีครับ
สู่ทศวรรษใหม่แห่งรอยยิ้ม โตโยต้า ขับเคลื่อนความสุข
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการแทนคุณแผ่นดินวันนี้จะนำเสนอเรื่องราวของเพศที่สามที่เป็นแบบอย่างของการดำเนินชีวิตที่มีคุณค่าเหมาะสมกับคำว่าคนดีผู้ที่มีความคิดริเริ่มมีมุมมองนอกกรอบซึ่งความคิดและการกระทำนั้นได้ก่อให้เกิดคุณประโยชน์กับชุมชนอย่างน่าสนใจค่ะ คุณผู้ชมคะจะมีสาวประเภทสองหรือชายที่รักสวยรักงามสักกี่คนกันเป็นที่ยอมรับของสังคมโดยเฉพาะเมื่อเข้ามาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านทุ่มเทแรงกายแรงใจทำงานเพื่อสังคมมาหลายสิบปีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนจนสามารถที่จะครองใจคนในชุมชนมาได้อย่างยาวนาน และวันนี้เรามาอยู่ที่ตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ที่นี่เราจะมาพูดคุยติดตามการดำเนินชีวิตของสาวประเภทสองท่านหนึ่งที่มีชีวิตไม่เหมือนสาวประเภทสองทั่วไป ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่กับแสงสีเสียง หรือเฉิดฉายกับการดำเนินชีวิตเต้นกินรำกิน หรือดำเนินชีวิตอยู่ในวงการบันเทิง แต่นั่นไม่ใช่วิถีชีวิตของเธอคนนี้ ซึ่งนั่นทำให้รายการแทนคุณแผ่นดิน จะมานำเสนอชีวิตของเธอที่แตกต่างจากสาวประเภทสองคนอื่นๆส่วนว่าจะแตกต่างอย่างไรไปติดตามกันค่ะ คุณผู้ชมคะอย่างที่เกริ่นเอาไว้ค่ะ ว่าเราจะมาติดตามเรื่องราวชีวิตของสาวประเภทสองท่านนี้ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าบ้านของเธอแล้วค่ะ แล้วก็เป็นที่เดียวกับที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามของตำบลท้ายบ้านใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งเธอผู้นี้ก็คือผู้ใหญ่ชูชาติดุลยประภัสสรหรือที่เรียกกันว่าเจ๊กบ เด็กๆหน่อยก็อาจจะเรียกป้ากบ เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องราวของเธอกันค่ะ สวัสดีค่ะผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะ
หนูเรียกเจ๊กบได้ไหม
ได้ครับ
เหมือนจะได้เหมือนคนในชุมชนหน่อยเนาะ
อ่าได้ได้ค่ะ
<laughs> ทำอะไรอยู่คะนี่
กำลังกวาดบ้านหน่อยเช้าขึ้นมาเราก็ต้องเก็บกวาดนิดนึง
อ่า ทำเองหมดเลย
ทำเองอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว <laughs> เลยต้องทำเองหมดเลย แต่แต่ถ้าทางจะไม่คนเดียวแล้วล่ะนกเต็มเลย
<laughs> อ๋อนี่ เอามาเลี้ยงหลายตัวชอบเลี้ยง
อ๋อ
ชอบเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วด้วย
เลี้ยงนกด้วย ทราบข่าวมาเลี้ยงหมาด้วย
เลี้ยงหมา หมาเก้าตัว
อ่า อ่าที่ที่เลี้ยงอยู่ที่นี่
ที่ที่เลี้ยงอยู่ที่นี่ฮะ
ไม่เกี่ยวกันในชุมชน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อันในชุมชนนั้นต่างหากใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ <laughs> แล้ว เจ๊กบยังดูสุขภาพแข็งแรงอยู่เลย อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ห้าสิบปี
อืมยังมีแรงรุยกับการทำงานเป็นผู้ใหญ่บ้านวิ่งไล่จับคนร้ายไล่กวดเขาไหวไหมคะ
ไหว
ยังไหวอยู่
เท่ากับเราได้ออกกำลังกายไปด้วยไม่อ้วน
<laughs> ยังยังเป็นงานที่ทำอยู่ทุกวันเลย
ทุกวันทุกวันทุกคืนเลยเมื่อคืนก็กลับมาตีสี่
กลับมาตีสี่นี่เป็นบ้านเจ๊กบเลยหรือเปล่าคะ
ที่บ้านเลย
ใช้ที่ทำการเป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้านเลยด้วย
ใช่ใช่
เป็นคนที่นี่มาแต่เดิมเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่จริงๆเป็นคน สะพานควาย
สะพานควายอ้าวเจ๊กบก็ย้ายจากกรุงเทพออกมาบ้านนอก
ใช่ถูกแล้วมันแออัด นึกว่าตรงนี้จะไม่แออัดแล้วมาถึงนี้ก็แออัดอยู่เช่นเดิม
กรุงเทพ อา แออัดอยู่ดี
ตอนนี้ ยิ่งรถไฟฟ้าจะมาถึงแล้วยิ่งหนักเลย
ใช่ไหมชุมชนที่นี่เป็นยังไงบ้างใหญ่มาอยู่แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วที่นี่มัน หมู่เฉพาะหมู่สามอย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ
สองพันหลังคาเรือน
อ๋อ
ประชากรทั้งหมด เจ็ดพัน กว่าประชากรแขวงอีกเป็นหมื่นนะ
อืม
เพราะสมุทรปราการเป็นเมืองเปิดนะ
ค่ะ
เป็นเมืองเมืองอุตสาหกรรมเขาก็มาจากต่างจังหวัดก็มาเข้ามาทำงานกันเยอะมาก
เมืองอุตสาหกรรม อืมมาอยู่ตรงนี้รู้สึกสบายดีไหม
ก็จริงๆก็จะสบายก็สบายสนุกก็สนุก
อืม
เหนื่อยก็เหนื่อยแต่ไม่มีปัญหา
เหนื่อยก็เหนื่อย เดี๋ยวตอนเจ๊กบมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือยัง
<laughs> ไม่ได้เป็นทีแรกก็เป็น ก็เหมือนกับ เพศที่รักสวยรักงามทั่วๆไปอะแหละ
อ่า
ก็คือเราก็
ข่าวว่าสาวๆสวยน่าดู
<laughs>
<laughs>
แล้วก็แบบว่าเหมือนกับว่าเรามาอยู่นี่เราก็ คือง่ายๆว่าทำงานไม่ค่อยดีหรอก
อืม
นะแล้วก็กลางคืนเนี่ย กลางคืนเนี่ยก็จะเหมือนกับแบบว่ากลางคืนเนี่ยเราอยู่ในเทคเนี่ยอย่างต่ำ
อ่า
ห้าคืนต่ออาทิตย์
โอ้เอาเวลาที่ไหนไปหลับนอน <chuckles> ไม่ได้หลับไม่ได้นอน <chuckles> เอานอนกลางวัน <chuckles>
ก็นอนนอนกลางวันไง เพราะตอนนั้นไม่ต้องไม่ต้องรับผิดชอบอะไรก็เช้าขึ้นมาก็กว่าจะตื่นก็เที่ยงก็บ่าย
อา อ๋อนั่นคือสมัยที่ยังใช้ชีวิตเป็นวัยรุ่น
ใช่ใช่
อืมก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เดิมเลยหรือเปล่ารักสวยรักงามมาตั้งแต่เล็กเลยไหมคะ
ตั้งแต่เล็กเลย
อ๋อ
คือแต่ก่อนเล็กๆมีปัญหากับพี่ด้วยอ่ะ
ค่ะ
พี่ชายเป็นนักมวย
อ๋อ ตัวเองเลยต้องเรียบร้อยหน่อย
ไม่ใช่
หรือต่อยกับเขา
เขา
<chuckles>
เขาไม่ให้เป็นเขาเวลาวันแต่งหน้าก็ตีกัน
อ๋อ เริ่มแรกเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านเลยไหม หรือว่า
ไม่ใช่ทีแรก ก็เข้ามาแล้วก็ช่วยงานในแบบเรารู้จักคนเยอะ
ค่ะ
แล้วการที่เราแบบคือเหมือนกับมีอะไรที่คอยช่วยเหลือคนได้ง่ายๆ ก็จะรู้จักกับกลุ่ม ชาวบ้านแม่ค้าในซอยนี้หมด
ตั้งแต่สมัยเที่ยว
ใช่แล้วแม่ขายของแม่ขายก๋วยจั๊บ
อ่าค่ะ
แล้วเราก็ไปช่วยแม่มั่งอะไรแบบนี้ก็จะสนิทกับพวกแม่ค้ากับชาวบ้านในชุมชน
ค่ะ
พอดีว่า เพื่อนน่ะเป็นคนที่โตมาด้วยกันก็เป็นสจสมาชิกสภาจังหวัด
อ๋อของสมุทรปราการ
ใช่แล้วเขาก็บอกว่า
ค่ะ
กบ จะเป็นผู้ใหญ่บ้านไหมเราบอกเราไม่เอา เพราะว่าเราไม่ชอบใส่ชุดสีกากี
อ่า
ไม่ใช่ว่าชุดไม่ดีนะชุดเขาดีแต่เราไม่ดีเอง <laughs> เราไม่เรียบร้อยเองแล้วมันปืนๆพอใส่ไปแล้วดูมันโวยมันแมนมัน
เออ ค่ะ เออเราเราเราไม่ค่อยชอบเออ <laughs>
แอดอ่าเราไม่ใช่เราไม่ชอบเราต้องดู <laughs> แล้วเสร็จแล้ว เราอยู่ของเราสบายแล้วตอนนี้ว่าพอดีเพื่อนบอกว่าอ่าถ้าไม่เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ช่วยไหม
อืม
เราบอกอ่าแล้วเป็นผู้ช่วยต้องใส่ชุดมาเขาโกหกเขาบอกไม่ต้องใส่หรอก
อ่า
ถึงเวลาผู้ใหญ่บ้านไปประชุมแล้วก็มาบอกแล้วเราก็
แล้วเราก็ลงมือเป็นคนลงมือทำ
อ่าเราเราเป็นคนลงมือบอกโอ้แบบนั้นได้โอเคตกลงอ่า
อ่า เลยตบปากรับคำ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยว ผู้ช่วยนี่เขาต้องเลือกไหมคะไม่เลือก
ไม่เลือกผู้ใหญ่เลือกเอง
ผู้ใหญ่เป็นคนเลือกมาช่วยงาน
ผู้ใหญ่เป็นคนเลือกเองค่ะ
อ่ะแล้วจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นไหม
ก็จริงๆแล้วมันมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นพอถึงเวลาใกล้ๆวันที่เราสมัครเราก็ไป ทำตามขั้นตอนหมดอะ
อืม
เชิงชื่อส่งบัตรประชาชนอะไรหมดแล้วเสร็จแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านที่ส่งให้เขาไป
ค่ะ
พอถึงเวลา ใกล้วันประชุมปั๊บ เพื่อนก็มารับเราขึ้นรถไปตัดชุด โอ้ยวีนแตกเลย
<laughs> เออทำไมไม่
ทำไมต้องมาใส่ชุดให้
แต่ใส่แล้วรู้สึกเป็นยังไง
อ่า โอ้ยครั้งแรกเลย เห็นชุดก็แทบช็อกแล้ว พอใส่ไปแล้วมันแมนมากเลย <laughs> ต้องรวบผมต้องไม่กล้าแต่งหน้าไง
<laughs> อ่า อ่า
เพราะวันแรกเราไปเราจะไปแต่งหน้าได้ไงเดี๋ยวเขาจะว่าล้อเป็น
ค่ะ อ่า เดี๋ยวเขาจะล้อเอาเออ
แหมหาว่าเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ก็เลย กลัวเขารับไม่ได้ด้วยก็ยังบอกเลยบอกให้ตัดผมไม่ตัดนะพูดกับเพื่อนเลยถ้าตัดฉันออก
อืม อ่ะ อืมแต่สุดท้ายก็ชีวิตออกไม่ได้เหมือนก้าวเข้ามาแล้วออกไม่ได้แต่ว่าจะทำอะไรต่อเดี๋ยวมาคุยกันนะคะอ่า
ใช่ <laughs>
เฮ้ยกบ ไปดูเอาเงินตัวเงินทองที่นี่ทีมันลงมาในแท้งน้ำบ้านพี่ชายเฮีย
ที่ไหน
ที่คลองตะเค็ดตัวใหญ่ด้วย
มันเป็นแท้งน้ำยังไงเจ๊
แท้งน้ำแท้งรองน้ำที่แบบล้าง ตักของล้างชาม
มาเลยเจ๊พาไปแล้วกัน
เออ ไอ้เดี๋ยวฉันเอาเงินรถคุณเข้าไปแล้วกัน
อ่า เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ไม่คอยหน้าบ้านนะ
เดี๋ยว
คุณผู้ชมคะภารกิจของเจ๊กบเนี่ยที่เป็นผู้ใหญ่บ้านไม่ได้มีแค่เฉพาะพื้นที่ของตัวเองเท่านั้นวันดีคืนดีก็จะมีเรื่องร้องทุกข์มาถึงเจ๊อย่างไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวอย่างเช่นกรณีนี้เหมือนกันชาวบ้านจากอีกพื้นที่หนึ่งนะคะคนละหมู่บ้านกันไปขอความช่วยเหลือจากเจ๊กบว่ามาช่วยจับตัวเงินตัวทองหน่อยงานเข้าพอดีเลยค่ะระหว่างกำลังทำกิจกรรมที่บ้านของตัวเองกันอยู่เอาละค่ะเดี๋ยวไปดูเจ๊กบจับ กันนะคะว่าจะทำยังไงบ้าง นี่ค่ะ เจ๊กบกำลังจับตัวเงินตัวทอง ก็ถือเป็นงานที่ไม่ได้คาดฝัน
เดี๋ยวใส่
งานอะไรที่เข้ามาถึงเจ๊กบเจ๊กบบอกว่าจะไม่ปล่อยไปแล้วก็พร้อมที่จะช่วยระบายความทุกข์ความเดือดร้อนของชาวบ้านแม้ว่าจะเป็นคนละพื้นที่ซึ่งไม่มีตัวเงินตัวทองเรื่องของงูตะขาบอะไรเข้าบ้าน
ปล่อยคลองนู่นต้องปล่อยคลอง เอาเอาขอถุงปุ๋ยใบหนึ่ง
มีไปแจ้งถึงเจ๊กบเจ๊กบก็ต้องมาช่วยนี่แหละค่ะสารพันปัญหาชาวบ้านจริงๆค่ะ
ระวังเล็บเราเล็บเล็บคม
เจ๊กบเจ๊กบ จับเคยจับมันเหรอ
เคย
บ่อยไหม
ก็บ่อยแล้วแต่คนแจ้งเข้ามา นี่ตัวเล็ก
อ๋อนี่ นี่แต่ว่าตัวเล็ก
โอ้ยบางตัวใหญ่เท่าคน
นอกเหนือจากตัวเงินตัวทองแล้วยังมีตัวอะไรที่เจ๊ไปจับอีกเจ๊อย่าปล่อยมานะ
ก็งูเหลือมขนาดใหญ่ๆแบบเนี้ย
อ่า
ตัวล้มเท่าเสาไฟฟ้าเนี่ย
อ๋อก็ก็
แล้ว ก็จับมาแล้ว
เสร็จเจ๊เหมือนกันอืม
แล้วก็ต่อแตนรังใหญ่ๆแบบนี้
ก็ก็มาที่เจ๊หมดเลย
ต่อที่บ้านอ่าเขาแจ้งมาเราก็ไปหมด
แล้วเดี๋ยวนี้เอาไปทำอะไรไปปล่อย
ก็ได้ไปปล่อยเพราะพระเจ้าอยู่หัวบอกว่าให้ปล่อยพวกนี้
อืม
เชือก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 ฟางเส้นหนึ่ง
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะเป็นปัญหาเดือดร้อนแบบนี้
<laughs>
เจ๊กบบอกว่ายินดีที่จะช่วยเหลือแม้ว่าจะเป็นคนละพื้นที่กันก็ตามนี่ก็เป็นเรื่องบังเอิญจริงๆค่ะระหว่างที่เราพูดคุยอยู่กับเจ๊กบ
เล็บมัน ใช้เชือกฟาง
ก็มีปัญหาเข้ามาพอดี
เจ๊เจ๊มี
เจ๊นั่งรถตามมาเลยเหมือนกัน
กระสอบปุ๋ยอันป่ะเนี่ยมัน
เราก็เลยต้องตามมาดูว่า
เล็บมันขูดอันนี้ก็หลุดแล้วเนี่ย
ที่เจ๊ก็ทำเนี่ยทำยังไง
กระสอบปุ๋ยอีกอันหนึ่ง
งูเข้าบ้านบ้างอะไรบ้างตัวเงินตัวทองอะไรเงี้ย แล้วก็มีแบบว่ามีแบบ มีปัญหาเพื่อ คนงัดบ้านหรือพวกมีติดพวกติดยาอะไรพวกนี้สารพัดเลยอ่ะเป็นผลดีคือให้ชุมชนเราเนี่ยแบบ มัน ยังไงอ่ะเบิกว่าจากแต่ก่อนเนี่ย ชุมชนเราเนี่ยแบบไม่มัน เวลามีอะไรเนี่ยมีความทุกข์ร้อนอะไรเนี่ย เราจะเหมือนต้องต้องไปแจ้งถึงกรมที่ตำรวจอะไรไกลๆใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้เวลามีปัญหาแล้วนี้เราแจ้งผู้ใหญ่บ้านได้ทันทีเลยอะไรอย่างเงี้ยพูดง่ายๆว่าเขา กระสมที่ว่าเขาได้รับรับรับตำแหน่งนี้ขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่บ้านคือว่าการทำงานที่เขาเต็มที่ไม่ว่าเออจะเวลา ดึกดื่นเครื่อง ขนาดไหนคือลูกบ้านนี่ โทรมาเรียกกิ้งว่ามีความทุกข์ร้อนอะไรเงี้ยไปทันที
คนในซอยเนี่ยเดือดร้อนเหมือนงูเข้าบ้าน อะไรแล้วแต่เออวันนี้มียาเสพติดอะไรก็เรียกผู้ใหญ่ใหญ่ก็ ทันทีมีทีมงานก็ไปทันทีเลย อย่างเงี้ยอ่า คนในซอยเนี่ยจะพึ่งผู้ใหญ่ทุกอย่างอะไรจะทุกอย่างอ่ะ งูเข้าบ้านหรือว่าจะ อะไรเดือดร้อนอะไรตรงไหนมีอะไรก็ ไปหาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ออกมาทันทีในสังคมนะ มันหายากอ่ะในสังคมเราอ่ะนะ ในผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่แล้วเออบางคนเขาก็มาลงมาดูลูกบ้านว่ามันจะเป็นยังไงบ้างอันนี้เขาดูทุกช็อต ว่างั้นเถอะ กลางค่ำกลางคืนมาก็เด็กมันก็ออกไปแบบว่าไอ้มีตำรวจบ้านเขาก็ออกไปดูไปทีมงานเขาก็ต้องไป ตรวจไปอะไรอย่างเงี้ย